ป๋อณัฐวุฒิโพสต์เอง โชว์หลานสาวทั้งสวยทั้งแซ่บกลางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเผยติดตลกด้วยว่าโตเป็นสาวแล้วหลานผม ให้ทายยายด่าไหม ฮ่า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 โดยแฟนคลับและชาวเน็ตแห่ชมเป็นเสียงเดียวกันว่าหลานสาวสวยมาก แต่ไม่น่ารอด โดนคุณยายเอ็ดแน่ หลานสาวสวยมากค่ะ ไม้เรียวยายสั่นค่ะ สวยมากค่ะ แต่ไม่น่ารอด สวยแบบนี้คุณยายไม่น่าจะว่า แล้วคุณน้าว่ายังไงครับ ขณะที่ก็มีคนบอกยายใจดี ทันสมัย ด้านเอสุภาชัย นักปั้นมือทอง และผู้จัดการนางเอกซุปตาอั้มพัชราภา ก็เข้ามาคอมเมนต์ อีโมติคอนหัวเราะหนักด้วย